จากคันนี้นะโอเคปล่อยคลัตช์ครับมีฝั่งซ้ายไม่มีจักรยานมอเตอร์ไซค์สวนมาโอเคไปได้เลยครับอ่าหมุนซ้ายเยอะๆเลยครับหมุนเลย เลี้ยวซ้ายออกไปต้องอยู่เลนซ้ายเท่านั้นนะอ่าหมุนซ้ายเข้าไปครับ อ่าปล่อยคลัตช์ดีมากครับดีมากให้หน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนซ้ายก่อนแล้วคืนกลับถูกต้องครับโอเค ปล่อยคลัตช์ให้หมดครับแล้วก็กดคันเร่งได้ ปล่อยคลัตช์ครับแล้วกดคันเร่งเดี๋ยวผมจะให้พี่หมอเข้าเกียร์สองโอเคเร่งคันเร่งครับระวังจักรยานสวนมานะโอเคพี่หมอเร่งอีกนิดนึงครับเร่งเร่งครับเลยเร่งให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูดนะแต่ที่ได้ยินเสียงวูดเนี่ยเข็มกิโลเมตรจะขึ้นมาประมาณยี่สิบส่วนเข็มรอบด้านซ้ายจะขึ้นมาประมาณ สองพันห้าร้อย รอบนะให้คนข้ามถนนไปก่อนโอเคเร่งเพิ่มอีกนิดนึงครับ อีกครับพี่ตัดสายตามองข้างหน้าก่อนเร่งเพิ่มอีกครับอีกให้ได้ยินเสียงวูดเร่งอีก อีกครับอีก อีกอีกได้เลยนะเท้าซ้ายเหยียบแป้นซ้ายให้สุดครับแล้วก็เท้าขวายกเท้าซ้ายเหยียบเหยียบแป้นซ้ายเท้าขวายกดีครับว่างก่อนซ้ายแล้วลงดีครับอ่าแล้วก็ปล่อยคลัตช์เบาๆครับ ปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อยดีมากครับแล้วก็กดคันเร่งต่อระวังรถข้างหน้านะ มีรถกำลังออกมานะครับให้พี่หมอนอยู่เลนขวาไว้ก่อนนะโอเคพี่หมอนเร่งต่อนิดนึงครับ อ่าปล่อยคลัตช์นะเดี๋ยวเราจะไปกลับรถไหมครับพี่
อ่า ไม่ได้กลับค่ะตรง
ไม่กลับเราเรายังตรงต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นตรงต่อเลยครับ อ่าพี่หมอเร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้ เมื่อกี้เราเร่งความเร็วได้มาประมาณนะพี่นะสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเซ็นทรัลล็อกจะทำงานอัตโนมัติเลย
ค่ะ
พี่พี่ได้ยินเสียงตึ๊กเมื่อกี้ไหมนั่นแหละระบบเซ็นทรัลล็อกทำงานอัตโนมัตินะพี่นะโอเคเร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้ครับพี่ อ่าโอเคนะใช้แค่เกียร์สองพอก่อนนะเลนซ้ายเนี่ยเราไม่สามารถขับได้เลยเพราะว่ามีรถจอดเป็นระยะระยะเลยนะผมก็เลยให้พี่หมอเนี่ยมาอยู่เลนกลางแทนนะพี่นะ
ค่ะ
อ่าใครเร็วกว่าเราเขายังแซงไปเลนขวาได้นะพี่นะเราอยู่เลนกลางไปก่อนครับโอเคพี่หมอเร่งไปเรื่อยๆครับ โอเคโอเคเรายังตรงต่อไปใช่ไหมครับพี่
ตรงค่ะ
โอเคถ้าจะเลี้ยวหรืออะไรตรงไหนบอกผมล่วงหน้านะตอนนี้พี่ใช้เกียร์สองอยู่ใช่ไหมแล้วเร่งความเร็วมาประมาณสี่สิบแล้วเข็มรอบจะขึ้นมาประมาณ
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อย รอบแล้วพี่นะเนี่ยพี่สังเกตจากตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเข็มรอบจะขึ้นมาประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อย รอบโดยประมาณนะเข็มกิโลเมตรขึ้นมาสี่สิบนะเสียงของเครื่องยนต์จะดังแบบนี้โอเค
ค่ะ
เร่งอีกนิดนึงครับให้ได้รอบ อ่าได้เลยนะพี่นะเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเท้าขวายกจับแป้นคันเร่งเลยแล้วก็จากเกียร์สองขึ้นมาว่างก่อน อ่าขึ้นตรงเลยโอเคครับนี่คือเกียร์อะไรครับ
สามค่ะ
อ่าปล่อยคลัตช์ออกมาค่อยๆปล่อยนะปล่อยให้หมดแล้วกดคันเร่งต่อได้เลยครับดีครับ
ค่ะ
เราจะตรงต่อไปใช่ไหมพี่นะ
อา
หรือว่าจะไปซ้ายไปขวา
น่าจะเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวขวาข้างหน้าตรงป้ายเขียวอะค่ะ
ป้ายเขียวเราจะออกไปทางเส้นพุทธมณฑลสายสี่หรอหรือโอเคงั้นก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยวแล้วก็ตรงไปตามป้ายเนาะเพราะว่าเส้นที่เขาบอกมาตรงลูกศรสีขาวเขาบอกชี้ลงมาสามช่องทางจราจรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเราก็อยู่กลางๆไว้ก็ได้ไม่เป็นไรนะพี่นะแต่ถ้ารถพี่ช้ามากๆพี่ก็ต้องอยู่เลนซ้ายเนาะเพราะรถช้าจะต้องอยู่ซ้ายใครเร็วจะได้ไปขวานะ เพราะตรงนี้เขาเรียกว่าถนนพุทธสาครโอเคพี่เลยกลางไปเรื่อยๆตอนนี้เราใช้เกียร์สามอยู่แล้วพี่นะ
ค่ะ
เร่งไปเรื่อยๆเกียร์สามความเร็วประมาณนะครับพี่หมอนนะก็คือ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะถ้าพี่หมอนเร่งได้ความเร็วประมาณหกสิบเสียงของเครื่องยนต์จะดังวูดรอบของเครื่องยนต์ก็จะขึ้นมาประมาณ สองพันห้าร้อย รอบ โดยประมาณนะ ความเร็วที่เราจะต้องเร่งนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเกียร์นะ รอบของเครื่องยนต์เนี่ยจะประมาณ สองพันห้าร้อย รอบโดยประมาณทุกเกียร์จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
นะครับแต่แต่เข็มของกิโลเมตรก็จะห่างกันประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรในแต่ละเกียร์นะพี่นะโดยประมาณอย่างนั้นโอเคพี่เร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้อ่าเร่งเพิ่มนิดนึงได้นะพี่นะเพราะเกียร์สามความเร็ว สี่สิบถึงหกสิบ นะพี่นะโอเคอ่ะพี่พี่เร่งต่ออีกนิดนึงได้ครับอ่าเร่งยาวๆเลยครับยาวๆได้เลยครับยาวๆได้เลยโอเคอ่าเห็นไหมจะมีป้ายบอกนะพี่นะความเร็วนะครับพี่เร่งเพิ่มไปเรื่อยๆเขาไม่ให้เราขับเร็วเกินกว่าเท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบนี่พี่ทุกช่องจราจรเลยพี่มาสี่ช่องเนี่ยไม่เกินแปดสิบตอนนี้เราความเร็วเท่าไหร่
ค่ะ อ่าสี่สิบหกสิบค่ะ
หกสิบ หกสิบ หกเพราะเกียร์สามเราได้ความเร็ว สี่สิบถึงหกสิบ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ความเร็วเท่านี้เราก็ไม่ผิดกฎจราจรแล้วเห็นพี่นะอ่ะข้างหน้าเป็นไฟแดงใช่ไหมเดี๋ยวผมให้พี่หมอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเปิดไฟตีขึ้นตีขึ้นโอเคแล้วมองกระจกมองข้างด้านซ้ายเนี่ยผมจะให้ต่อท้ายรถเก๋งคันนี้นะเพราะว่า
ค่ะ อืม
จะให้กลับมาเลนซ้ายอีกเลนหนึ่งนะครับอยู่ประมาณนี้นะโอเคตอนนี้ไฟเขียวพอดีเลย
ค่ะ
ประคองด้วยเกียร์สามได้ไม่เป็นไรครับไฟเลี้ยวปิดครับพี่หมอนไฟเลี้ยวปิดโอเคแล้วกดคันเร่งต่อได้เลยครับอ่า